โอเค ซึ่งที่ผมมาทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม อีเวนต์นี้เลย <laughs> เอาละ แล้ว คลิปในวันนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร อีเวนต์นี้ล้วนๆเลย คือในด้วยความที่ Grow Garden ช่วงนี้เนี่ยผู้เล่นน้อยลง ผมก็เลยอยากจะมาทำเกี่ยวกับอีเวนต์นี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวอะไรหรือเปล่า เปิดเพลงป่าวะอ๋อ ไม่เปิด ส่วนอันนี้คืออันแรกที่เราจะอธิบาย ตุ้ย อันนี้แหละ คือเราต้องหาผลไม้อะไรก็ได้มามอบให้แม่มด กดประโยคที่ 4 ปึ๊บ มันก็จะขึ้น เก็บตัวเนี้ยให้เต็มร้อย แนะนำให้เป็นพวก sugar apple หรือว่า coconut จะทำให้อันเนี้ยมันแต้มเต็มไวขึ้นนะ ฮะ ฮะทำกี่ได้เหรอ เพิ่งรู้ เฮ้ย เยโด <laughs> แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ทุกๆ1ชั่วโมงเท่าไหร่ไม่รู้ มันจะมีร้านค้าที่ เขาจะว่าจะเป็นกิจกรรมคล้ายๆกับแม่มดตรงนี้ แล้วแต่ว่าทุกคนจะเลือกยังไง แต่อันเนี้ย จะต้องหยิบผลไม้ที่มีสถานะเกี่ยวกับอีเวนต์นี้ทั้งหมด เช่น Blood Moon หรือสถานะที่มาจาก แบบค้างคาวอะไรอย่างเงี้ย ก็ จะสามารถมามอบให้เจ้าฟักทองตัวนี้ได้ ส่วนอันนี้ Market เป็น จุดที่ น่าจะหลักชั่วโมงนะมั้ง ถ้าจะมาให้ซื้อของกันก็ ของในนี้ก็จะมีเช่น Smoke Egg ที่มีสิ่งมีชีวิตตามนี้ พร้อมกับ สัตว์มากมาย ที่ดีที่สุดก็คือ Ripper นะ ส่วนอันนี้ ที่ดีที่สุดก็ คงเป็นระดับ Mythic ทั้งสองอันนี่แหละ ซึ่งเขาก็จะไม่ใช้ตังเราในการซื้อ แต่จะใช้เป็น candy ในการซื้อแทน แล้วก็ตัวนี้ไฮไลท์ seed ครับ seed ก็จะมีอันนี้มาขายแล้วก็ ซื้อด้วย เป็น บัตร mushroom อะไรนี่แหละ ก็ อีเวนต์ก็จะ อารมณ์ประมาณนี้ มัน ให้อารมณ์คล้ายๆกับตัวเนี้ย เป็นเหมือนหลายๆอีเวนต์ที่แล้ว ส่วนตัวเนี้ยมันจะแตกต่างที่มันจะคล้ายๆกับ Fall Market ไอ อีเวนต์ฤดูใบไม้ผลิอะที่ให้เราเอาผลไม้มาใส่ตรงต้นไม้แล้วก็ มันจะมอบสถานะ Fall มา พอหลังจากนั้นร้านค้าทุกร้านจะรี อันนี้ก็ไม่มีเวลาจำกัดนะ แต่จะมีเวลาในการซื้อ แต่ไม่มีเวลาในการ restock แต่ถ้าถามว่ามันจะ restock กันไง คือต้องรอให้ไอ้ร้านค้าเนี้ยมันหายไปก่อน และพอหลังจากนั้นรอมันมาอีกปุ๊บ พวกร้านค้าทั้งสามอันเนี้ยก็จะ restock ส่วนรายละเอียดในการทำก็ นั่นแหละ เคล็ดลับในการทำง่ายๆคือ ถ้าใครอยากได้ของรางวัลที่ดีขึ้น เนี่ย แบบ เห็นไหมมันหายไปละ หายไปเลย หายถาวรเลยโปะ ส่วน ในการที่เราเอาผลไม้มาใส่ตรงเนี้ย เราจะมีแต้มตรงนี้ขึ้นด้วย ซึ่งถ้าเหมาะกับพวก sugar apple ที่จะทำให้เราปลดล็อกแต้มพวกนี้ไปได้ไกลขึ้น ของรางวัลในนี้ที่ให้ดีที่สุดก็เป็น ถ้าใครสายตกแต่งบ้านก็ต้องน่าจะชอบรางวัลที่ 35 นะ ส่วนสายสัตว์ก็รางวัลที่ 40 ก็จะเป็น Silver Dragonfly แล้วก็ มิซู มี ซูชิแล้วกันนะซูชิรางวัลที่ 47 แล้วก็ 50 คือรางวัลสูงสุดแล้ว เป็นระดับ Prismatic Quest เนี่ย ถ้าเราทำมันก็จะได้เพิ่มเหมือนกัน แต่มันจะเพิ่มทีละ 250 ส่วน ร้านค้าตรงนี้ เราก็ต้องเก็บแต้มเพื่อที่จะ รวบรวมแต้มมาเพื่อที่จะซื้อของพวกนี้ ต้นอะไรอ่ะ ไม่รู้ ก็ ประมาณนี้สำหรับอีเวนต์นี้ แล้วก็ใน Seed Shop ก็มีพืชใหม่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่ อีเวนต์ที่แล้วแล้ว อ๋อแล้วก็เขาก็เปลี่ยนเป็นหมวดที่2ให้เป็น ร้านค้าประจำวัน พืชใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น Crimson Thorn แล้วก็ Pumpkin Seed เนี่ยรู้แค่นี้ไอ้ข้างหน้าเนี่ยไม่รู้เลย แต่เป็นระดับ Transcendent ก็มีให้เก็บเพิ่มกันอีกแล้ว แล้วก็สัตว์ในอีเวนต์นี้เนี่ย ก็จะมีให้เราเก็บเพิ่มเหมือนกัน ระดับ Prismatic เป็น My Little Pony โอเค แล้วก็ ในคลิปหน้าเนี่ย ผมจะพามาทัวร์สวน เดี๋ยวตกแต่งไปหน่อยดีกว่า มันดูแบบ ไม่มีชีวิตชีวา มันดูไม่มีไฟเลย ว้ายของเต็มอีก เอาออก2อัน ปึ๊บ โอเค อุ้ย สวยก็ได้คิด สวยก็ได้คิด น่าจะเป็นของใหม่ละมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ปึ๊บ นี่ มานี้ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า ปีเตอร์พาร์เกอร์ นี่ ปีเตอร์พาร์เกอร์ โห ทำไมนายตัวใหญ่จังเลย <laughs> แล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ Go Go Nut Go Go Nut.